อยู่เรื่อย ไม่ใช่เหนื่อยแต่เพราะรักเธอจึงยอมเรื่อยมา
ทางท้องถนนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออภัยท่านด้วยนะครับถ้าเกิดว่าบนโต๊ะท่านอาจจะมีพื้นที่ท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนัน
ทำไมใส่ไม่ได้ติดอะไร
บริษัท
ติดผม
เจ อาร์แพ็นะครับ
ติดผมใส่ไม่ได้
แล้วก็
อ๋อนี่มาจากไหนครับเนี่ย
ส่วนภาคส่วนต่างๆไม่ว่าเป็นศูนย์ราชการท่านนายอำเภอนะครับเหล่ากาชาดของพี่น้อง
มาจากไหนครับ ไพโม เทศบาลเหรอ
นะครับก็ร่วมบริจาคกับเรานะครับท่านสจ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้ได้หมวกกันน็อก
แต่ละพื้นที่นะฮะก็ให้การสนับสนุน
เป็นไงบ้างได้หมวกกันน็อกวันนี้
ในการจัดหาหมวกกันน็อกให้ท่านนะครับก็เลยว่า
ชื่นใจ ครับ
จะเดินทางถึงบริเวณงานนะครับแล้วจะขอเปิดงานนะครับขยับเวลามาที่เวลา สิบเก้า จุดศูนย์ศูนย์ น
เท่ดีว่ะ เยี่ยม เป็นไงครับนายครับใส่หมวกกันน็อกแล้วรู้สึกสบายใจยังไงไหมครับปลอดภัยหรือว่ายังไงครับ
มั่นใจครับใส่แล้วก็มันมั่นใจ
ปลอดภัย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่า
ครับผม
มันจะอุบัติเหตุนั้นจะเกิดได้เมื่อไหร่
ขอเชิญพิธีกรครับผม
ครับ
บางทีเราเราคิดว่าเราระวังดีแต่บางคนไม่ระวังก็มามันมันก็ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นการใส่หมวกไว้มันก็จะมีความมั่นใจ
ครับผม ครับ
ว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย สมองของเราเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสั่งการ
ช่วยได้เยอะเลยครับ
ทุกอุปสรรคอันเนี้ยถ้าเป็นหมวกที่แบบได้มาตรฐานอย่างเงี้ยนะ แบบคลุมเต็มเต็มศีรษะเลยเนี่ย มันไม่หล่นด้วยเวลา เวลาเวลาเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยไม่หล่นเพราะบางอันหมวกบางที่ถ้ามันแบบเล็กๆน้อยๆอันนั้นอาจจะไม่ใช่หมวกกันน็อกเขาเรียกว่าหมวกกันตำรวจหรืออะไร
อืมครับ
มันอาจจะหล่นได้นะหล่นแล้วมันก็
อันนี้คือกระชับพอดีเลยใช่ไหม
เอากระชับฮะและถ้ารัดรัดคางอันนี้พอดีไม่ได้ใส่แล้วจริงๆเราก็ต้องรัดคางด้วยรัดเพื่อมันมันพอเกิดไปปุ๊บมันไม่หลุดจากหัวเรา
แล้วนายคิดว่าจะขี่คันนี้กลับบ้านเลยไหมครับเนี่ย
นี่ถ้าเขาให้ก็จะเอาไป เดี๋ยวผมถามถามเจ้าของก่อนเขาเขาเอากุญแจออกไปแล้วคงคงเอาไปไม่ได้
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลย
ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี กับผมในนามของคณะกรรมการจัดงานวันอสมแห่งชาติอำเภอสองพี่น้องประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้ เสืบเนื่องจากคณะรัฐมนตรี ได้มีมติ
ท่านนายกนะครับผู้บริจาคนะครับ วันนี้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้ส่งที่ท่านทัพ
ตกลงนี่อายุท่านผู้ว่ากับมอเตอร์ไซค์คันนี้ใครอายุเยอะกันครับ
ไม่รู้ต้องถามเจ้าของ
คันนี้กี่ปีแล้วใครเป็นเจ้าของ
น่าจะเป็นน้องผม
กี่ปีแล้วครับประมาณ
ครับ
น้องผมน้องผม
รุ่นน้อง
อ่า
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กำนันพุกเตรียมมาเยอะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ไม่ต้องแย่งกันทีละแถว
สิบแปดสิบเก้า
ไม่ต้องแย่งกันทีละแถวครับ
ยี่สิบ ยี่สิบปัดเลย
กันเองด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอทิพย์ดูข้างหลังให้ด้วยยี่สิบนะอย่าเกินนะ ได้ได้อย่าเพิ่มนะ
เฮ้ยข้างหลังก็พอแล้วนะข้างหลัง
วนนะครับ
สารวัตรโต้ง
แถวที่สองจัดเลยแถวที่สอง
สารวัตร
เสื้อสีม่วงหนึ่งสอง
สารวัตรนารุมาตัดแถวให้หน่อย
ชิดหน่อยครับชิดหน่อยแถวที่สามชิดนิดนึงชิดทางนี้นิดนึง ยี่สิบคนไหนยี่สิบคนไหน เดินครับเดินมาครับเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆ อ่าตั้งแถวใหม่ครับ
ไม่ไม่มีหมวกไม่ได้ครับตามกติกาครับถือว่าเอาเปรียบเขา
เดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ใหญ่ไอ้ที่มี
อ่าแล้วก็ดุลผู้ว่าแล้วก็ดุลเอ่อไม่ได้ครับผิดกติกาครับ อ่าอันนี้ดุลพินิจของผู้ว่า
นะครับขออนุญาตชี้แจงนะครับใครที่ขโมยหมวกของ